ตรงนี้คือพระธาตุนะทุกคนอยู่บนยอดเขา ของวัดผาเวียงนะครับอำเภอเวียงสาที่จังหวัดน่าน เดินบันไดขึ้นมาเหนื่อยมากครับ ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ขั้นบันได